ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเปื้อนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเพราะดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุดสกาวส่องแสงเรืองรองนับวางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุดสกาว ส่องแสงเรืองรองนับวางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง
สุดยอดมากเพลงชื่ออะไรนะครับเพลง
หนีห่างค่ะโอ้ยเล่นผิดไปเยอะนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ
หนีห่างของขิงข่าว ไม่เป็นไรเนาะ
โอเคประมาณนี้ค่ะก็
โอเค
จริงๆที่เลือกเพลงนี้มาก็นั่นแหละค่ะมันเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักเราไปซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพลงที่ เราร้องได้ <laughs> ประมาณนั้นค่ะก็ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะเป็นของฝากของพรให้ทุกคนนะครับในวันนี้ที่มา